Must respectfully oppose.
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะ ในการประชุมไอป้าครั้งที่ 46 เกิดเหตุการณ์ที่น่าจับตาเมื่อผู้แทนไทยยกมือขึ้นคัดค้านข้อเสนอของกัมพูชาอย่างเด็ดขาด จนทำให้บรรยากาศในห้องประชุมตึงเครียดไปทั่วเลยค่ะ เราจะมาดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และทำไมเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาถึงกลายเป็นประเด็นร้อนในเวทีอาเซียนค่ะ ที่การประชุมไอป้า ซึ่งเป็นการประชุมระดับผู้บริหารรัฐสภาจาก 10 ประเทศอาเซียน บรรยากาศค่อนข้างเป็นทางการ แต่แล้วสมเด็จควรสุดารี ประธานสภาแห่งชาติเขมรก็ยกมือขึ้นเสนอวาระเร่งด่วน เรื่องอะไรล่ะคะ เรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะกรณีการขอให้เปิดด่านค่ะ แต่แล้วก็มีมือคู่หนึ่งยกขึ้นมาทันที นั่นคือนายรังสิมันต์โรมผู้แทนไทยค่ะ ที่น่าสนใจค่ะ นายรังสิมันต์ไม่ได้แค่คัดค้านแบบผ่านๆ เขาเตรียมการมาดีมากเลยค่ะ ด้วยข้อมูลที่ชัดเจนและเหตุผลที่ถูกต้อง เขาเริ่มต้นด้วยการย้ำถึงการสนับสนุนความเป็นเอกภาพของอาเซียน แต่แล้วก็พูดตรงๆค่ะ ว่าไทยมีความจำเป็นต้องคัดค้านบทบัญญัติบางประการของร่างมติ เหตุผลหลักคืออะไรล่ะคะ เหตุผลที่ 1 คือ มีกลไกทวิภาคีอยู่แล้ว คือการประชุม GBC ที่ทั้งสองประเทศใช้หารือกันมาตลอด และเป็นที่ยอมรับว่าประสบความสำเร็จค่ะ จุดน่าสนใจค่ะนายรังสิมันต์ไม่ได้แค่ปฏิเสธ เขาอธิบายให้ฟังว่าทำไมการนำเรื่องทวิภาคีเข้าสู่เวทีพหุภาคีถึงไม่เหมาะสม เขาบอกว่า การนำข้อพิพาททวิภาคีเข้าสู่การออกมติในกรอบพหุภาคี เสี่ยงที่จะทำให้ประเด็นนี้ถูกทำให้เป็นการเมือง นี้เป็นจุดสำคัญมากค่ะ เพราะแสดงให้เห็นว่าไทยไม่อยากให้ปัญหาระหว่างสองประเทศ กลายเป็นการเมืองโชว์ในเวทีใหญ่ แล้วมาถึงจุดไฮไลท์ค่ะ เรื่องการเปิดด่านชายแดน นายรังสิมันต์ระบุชัดเจนว่ารัฐบาลไทยจะไม่เปิดด่านใด ๆ จนกว่าจะบรรลุเงื่อนไข 3 ประการ 1. ถอนอาวุธหนัก ถอนอาวุธขนาดใหญ่ออกจากแนวชายแดนทั้งหมด 2. ความร่วมมือกวาดล้างทุ่นระเบิด เพื่อความปลอดภัยของประชาชน และ 3. ปราบปรามอาชญากรรมข้ามพรมแดน นี้คือจุดสำคัญที่สุดค่ะ สำหรับข้อที่ 3 นายรังสิมันต์เผยข้อมูลที่น่าตกใจ ไทยได้แบ่งปันข่าวกรองเกี่ยวกับแหล่งปฏิบัติการของมิจฉาชีพกว่า 50 แห่งในกัมพูชาแล้วนะคะ สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ คือภาษากายในห้องประชุม ตามรายงานสมเด็จควรสุดารี มีการยกมือขึ้นมากุมขมับบางช่วง และมีสีหน้าค่อนข้างกังวล ขณะที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรมาเลเซีย พยักหน้าตอบรับตลอดช่วงที่โรมกล่าวต่อที่ประชุม นี้แสดงให้เห็นว่าข้อโต้แย้งของไทยได้รับการรับฟังอย่างจริงจังเลยค่ะ ผลลัพธ์สุดท้าย ที่ประชุมมีมติตกข้อเสนอวาระเร่งด่วนของกัมพูชาตามที่ผู้แทนไทยทักท้วงค่ะ นี่คือชิ้นงานการทูตที่น่าประทับใจเลยค่ะ นายรังสิมันต์ โรมไม่ได้แค่บอกไม่เห็นด้วย เขาให้เหตุผล ให้ข้อมูล และเสนอทางออกที่สร้างสรรค์ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้คือ 1. การทูตสมัยใหม่ต้องใช้ข้อมูล ไม่ใช่แค่อารมณ์ 2. ปัญหาทวิภาคีควรแก้แบบทวิภาคี ไม่ใช่เอามาโชว์ในเวทีใหญ่ และ 3. ความปลอดภัยของประชาชนต้องมาก่อน แม้จะกดดันทางการค้าค่ะ นี่คือข่าวเด่นจากกัวลาลัมเปอร์ที่แสดงให้เห็นว่าการทูตในยุคดิจิทัลยังคงต้องอาศัยทักษะการนำเสนอ ข้อมูลที่ถูกต้อง และความกล้าหาญในการยืนหยัดเพื่อผลประโยชน์ของชาติค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เรื่องนี้คงยังมีต่อ เพราะปัญหาชายแดนไทยกัมพูชายังไม่จบ แต่อย่างน้อยเราก็เห็นแล้วว่าไทยมีจุดยืนที่ชัดเจนและมีเหตุผลค่ะ